สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Gran Saga idle นะครับ วันนี้จะมาพูดคนถามมาเยอะว่าทำไมผมเล่นตามพี่หมีแล้วผมไม่เล่นไม่ผ่านครับ quest ห้าสามห้านะครับเดี๋ยวมีขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันคือ quest การตี arena ทำยังไงใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่เครื่องเพื่อนๆก่อนเลยครับ แล้วกด option ไม่ได้กด option ในเกมนะ กดในเครื่องแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแค่นี้ครับ มันก็จะเล่นได้ครับ แค่นั้นเองสำหรับคนที่ติดในส่วน quest เอ่อ arena ห้าสามห้านะครับอ่าต่อไปเรามาดูในส่วน tier ตัวละครกันดีกว่านะครับผม Tier ตัวละครตอนนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่เล่นเริ่มมาตอนนี้สบายเลยครับ ผ่านได้ทุกด่านแน่นอนนะครับ ตัวละครที่ต้องเปิดก็คือแน่นอนครับฟินเลนเลยนะครับนางเอกหัวขาวนะครับแต่หมีไม่ได้ดูการ์ตูนนะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวลองลองลองมองเปิดใจไปดูบ้างแต่โหตอนนี้การ์ตูนดูเยอะมากครับ ต่อไปตัวละครที่สองที่เพื่อนๆควรจะพึงมีก็คือน้องอะไรครับ น้องหัวม่วงคนน่ารักนี่เองนะ ซึ่งตัวน้องหัวม่วงเนี่ยเวลามันจะจะสร้างเกาะทั้งปาร์ตี้ทำให้ตายยากขึ้นเยอะมากเลยครับ ก็อย่างที่บอกครับเปิดฟรีเลนให้ได้ แต่ถ้าเกิดตัวไหนไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามีแจก แต่เพื่อนๆควรเปิดตัวซ้ำอ่าต่อไปถ้าเกิดแท้งไม่มีเอออย่าง Dark Knight ลีออนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนเจ้าอัศวินเกาะทีหนึ่งนะก็มาเปิดพี่สตาร์ครับเอาไปแท้งในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ขนาด Dark Knight ลีออนนะครับประมาณนี้ ก็ให้เน้นน้องหัวขาวครับแล้วก็น้องหัวม่วงแค่นี้ครับจบแล้ว เพื่อนๆก็จะเล่นแบบสบายๆชิลๆใสๆเลยนะสำหรับสายฟรีนะครับ ต่อไปตัวตัว sup ก็เออตัว sup เก่งสุดตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนแม่ชีโคอี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตู้นางไปแล้ว อ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPhone นะครับค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับสามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสามกิกนะครับ สามสิบกิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ ไม่ได้จริงๆก็เอาเป็นตัวอื่นก็ได้ครับมา sup มันจะมีตัวแจกตัว sup สองตัวก็มีดีอะไรเนี่ยดีเลียนะครับ ตัวนี้หนึ่งอ่าแล้วก็อีกตัวไอ้ตัวนี้แจกส่วนดีเลียต้องเปิดเอานะครับสองตัวนี้ใช้ได้อยู่ แต่ว่าโคอี้จะเก่งกว่านะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปพูดถึงตัวละครตัวอื่นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆงงตัวไหนเก่งไม่เก่งนะครับ ตัวทีศูนย์ก็คือโคตรเก่งครับ ก็เป็นในส่วนตัวแรกคือตัวหัวขาวอัศวินแต่มีไม่มีนะ ต่อไปตัวที่สองคือน้องหัวฟ้าน้องน้องลุยนะครับ เป็นตู้ที่แล้ว ก็หมีก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็แต่จะมีตัวสีแดงนะครับ ตัวธาตุแดงนี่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 ตัวนี้เลย แต่ว่าต้องเป็นทองนะครับ ทองจะเก่งโคตรนะครับ เอ่อต่อไปเป็นในส่วนตัวที่สามไอตัวหัวฟ้านี่หมีก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ก็เกิดเพื่อนๆสุ่มได้ก็สามารถเอามาขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็แม่ชีโคอี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนตัวที่ห้าน้องฟิลีอะไรนะฟีเลนนะครับ แล้วก็น้องตัวที่หกหัวม่วง แล้วก็ตัวสุดท้ายพี่พระเอกนะครับ Dark Knight ลีออนนะครับ มันเป็นพระเอกหรือเปล่าแต่มันเด่นนะประมาณนี้ พระเอกน่าจะเป็นไอตัวนี้ครับนี่นี่นี่ลัสก็เห็นเนื้อเรื่องมันไอไอลัสมันจะชอบออกมาพูดบ่อยนะครับประมาณนี้ ซึ่งพระเอกลัสอยู่ทีหนึ่งนะ เออเดี๋ยวมีเอาทีหนึ่งไปขึ้นดีกว่า ไม่รู้ว่า rate โอ้โห rate มันสูงกว่าน้องไอ้นี่ด้วยนะครับ ชื่ออะไรนะ น้องแว่นอีลีนัวป่ะ อีเลนอนะครับ เออ งั้นเดี๋ยวพี่มีเอาลัสมาเหมือนเดิมเลยว่ะอย่างงี้ เอ้โอ้โหข้าคือพระเอกนะครับ ก็อย่างที่บอกให้พยายามจัด tier เอาตัวแค่ทีศูนย์กับทีหนึ่งมาใส่ในปาร์ตี้แค่นี้ก็เก่งมากนะครับ เออไอตัวนี้หมี เลดฮิตอยู่ tier อะไรเนี่ย เมื่อก่อนมัน tier tier มันสูงนะ หาไม่เจอ <laughs> ไม่มีความสำคัญขนาดเอามาเอาออยู่ทีสามกากมากเลยครับ ถ้างี้เดี๋ยวหมีต้องเอาอีกสักตัวหนึ่งขึ้นมาเดี๋ยวหมีดูตัวก่อน เอ๊ะ หมีมีตัวทีศูนย์น้องฟ้าน้องแท้งเพิ่งเปิดได้มา นี่ฟีโอล่านะครับฟีอะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะ ฟีโอน่านะ แต่จริงๆแท้งถ้าจะเอาชัวร์แท้งใส่สองก็ดีครับ ตายยากดีนะ โอ้ฟีโอน่าอยู่ tier เดียวกับพี่อัศวินเลยเหรอเนี่ย โอ้ตัวอื่นหมีไม่มีแล้วอะโอเคครับ เอาฟีโอน่ามาใส่ก็ได้ จะได้แบบแน่นๆไปเลย น่าจะไม่มีทางตายเลยครับถ้าอย่างเงี้ยนะ นี่ปาร์ตี้ที่พึงต้องมีครับ นี่โอ้โหแท้งสองครับ ไม่มีทางตายแถมมี sup damage แรงดุดัน พระเอกลาดก็เก่งนะ มันจะใช้ Magnum Blade ฟาดแรงมากนะครับ ฟาดโดนหมู่อ่ะโอ้งั้นเดี๋ยวมีเอาปาร์ตี้นั่นแหละ ปาร์ตี้นี้กูว่าไม่ตายแน่นอนนะ ถึกทนทายาท เพราะว่าพี่อัศวิน เอ่อ พี่อัศวินตัวนี้ตายไปก็ยังมีฟีโอน่ามารับทับให้อีกนะครับ ไม่ตายแน่นอนสามสิบเอ็ดเป็นเลย เวรกรรมมากกว่าเลยพวกคุณนี่กดเพลินไปนะครับ ประมาณนี้ เออแต่ว่าบางทีเขาจัดทีมเขาจะจัดเป็นธาตุนะ เพราะว่ามันมีผลการใส่การ์ดเพื่อนๆก็พยายามจัดเป็นธาตุจะดีกว่าครับ ดินก็ดินไฟก็ไฟอะไรอย่างเงี้ยจะได้จัดตรงนี้เป็นธาตุไปเลยอย่างเช่นเล่นน้ำก็ใส่บวกโจมตีน้ำไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเออ increase attack แล้วก็ใส่ defense ธาตุน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวหมีไม่ครบหมีก็ต้องเล่นแบบผสมกันไปนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเล่นแบบเป็นธาตุมันก็จะดีกว่าแหละเออประมาณนี้นะครับ นี่น้องฟิลินไอ้ฟิเลียนนี่เห็นไหมปาร์ตี้นี่คือเลือดไม่มีลดเลยครับ เห็นไหมสร้างเกราะของน้องหัวม่วงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วน damage แล้วมีแท้งที่ดูดันถึงสองคนเห็นไหมรับทั้งดูดทั้งตีน โอ้โหแบบบอสเข้ามาเลย โอ้โหโอ้ยโอ้ยเลือดลดเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่าไหร่ครับ เรามีปาร์ตี้คุณโคอี้ฮิวให้ครับมาครับนี่โคอี้มัน stun ได้ด้วยนะ โอ้โห เอาดิถ้าแท้งสองจะทำอะไรฉันได้อะเอาดิเออโอ้เพื่อนๆเห็นลาดไหมลาดมันกระโดดฟาดแมกนัมเบรกโดนทั้งจอเลยนะตะกี้ เออเอาเรื่องว่ะเห็นไหมสร้างเกาะปาร์ตี้หนามากครับแล้วก็ฟินเลน ฟรีเลนยิงนะครับนี่โอ้โหเวทแสงนะไอเวทน้ำแข็งนะครับ อ่ะก็เป็นการจบการรีวิวทีมแล้วก็แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับการจัดทีมนะครับแล้วก็การหาตัวละครเปิดตู้ไหนตอนนี้ Tier ตอนนี้ที่ออกมาเชื่อถือได้ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม ก่อนไปตอนนี้เราควรเปิดตู้ไหนไม่ควรถามครับฟรีเลนเลยครับเปิดให้ max ไปเลยเอ้ยตะกี้มันมีแจกด้วยนะวันที่สามนะครับ เพื่อนๆควรจัดเปิดไปเลยครับให้ max ไปเลยนะน้องตัวนี้อย่างน้อยก็มีตัวแบกสักตัวหนึ่งนะครับเป็น damage ดุดันตะกี้แจกมาเดี๋ยวมีขออนุญาตกดกินสักนิดนึงนะครับขอเสริมพลังสักนิดนึง เอ่อ อ๋อ limit break ตัวหนึ่งได้แค่สองดาวเองอ่ะนี่ต้องสองต้องต้องเปิดสองตัวนะเห็นไหมเนี่ยมันได้แค่สองดาวอ่ะแล้วเจอกัน